เพลงสุดท้ายแล้วอ่ะ
ก็ สำหรับใครที่ อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
เออ
ขอดูหน่อยนะครับ อ่า จริงๆเนี่ย โห เราไม่ได้ใกล้ชิดกันเลยนะครับ ขออนุญาตหานุช ที่ภาคใต้ สวัสดีครับนุชมาจากสุราษฎร์สวัสดีครับ อ่าจากไหนครับ สมุย เอ้ย
เรานะนะ ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากนะครับที่มาหานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้จากกรุงเทพจากกรุงเทพ ไหนครับนุชสมุย นุชสุราษฎร์ สุราษฎร์ใช่ไหมครับ ไหนสุราษฎร์อยู่ตรงไหน บาพลูบาพลู มาเชียร์เป็นครั้งแรกด้วย ขอบคุณค่ะ สมุยไหมครับ ฮะ สมุยใช่ไหมครับ อยู่หาดอะไรครับ หาดเฉวงเลยเหรอครับว่า ไปบ่อยครับไปบ่อย หน้าทอง บ้านเราบ้านจองที่นี่ครับ ขอบคุณครับที่มานะครับครั้งที่แล้วขอโทษด้วยนะครับที่ ทำให้รอเกอร์นะครับ ขอบคุณมากที่มานะครับ สุราษฎร์สุราษฎร์ จริงๆวันนี้เธอมีอาหารมาฝากใช่ไหม <laughs> ที่ไหนครับ ระนองโอเค กอดหน่อยมา หาดใหญ่ใช่ไหมครับ หาดใหญ่ อะไรอร่อยนะ ไก่ทอดหาดใหญ่ ชุมพร ชุมพรแล้วก็เดินทางมาที่นี่เลยใช่ไหมครับเดินทางยังไงครับ รถตู้
ไม่ได้อะไร
ลำบากนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆที่มานะครับ จากไหนครับ ชุมพรเหมือนกัน มาจากตรัง ตรังตรังตรัง พัทลุง พัทลุงนี่ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยอุตส่าห์มา
เรามาจากเขื่อนเชี่ยวหลาน
ไปเกิดสุราษฎร์
มาย้ายมาอยู่สุราษฎร์แล้วอยู่ในเขื่อนแล้ว
อ๋ออยู่
อยู่ในเขื่อนเชี่ยวหลาน
ไปเกิดสุราษฎร์แต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ธันวารีโอ้ยเพชรบูรณ์ไง
ญาติพัทลุงไม่นับใช่ปะ
โอ้ ขอบคุณครับให้เหรอ
ให้เซ็น
ให้เสร็จ
ไม่มีปากกา
ให้ให้เซ็น ให้เซ็น โอ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ลูก
ตั้งใจวาดเองเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่เคยมาพัทลุงเลยเฮีย
เฮียยังไม่เคยมาพัทลุงนะคะ
พัทลุงยังไม่เคยไปเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปนะครับ มาเชียร์ครั้งแรกอ้าวขอบคุณครับที่มา เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตที่กรุงเทพนะครับ ถ้าเกิดใครว่างไปเชียร์กันด้วยนะครับ หกถึงเจ็ดเมษายนนะครับ หาดใหญ่มา ไก่ทอดก่อน
ที่ดีไหมกลับที่กันดีไหมคะ
สุราษฎร์ไหมครับ ตรังชุมพรสุราษฎร์หาดใหญ่กระบี่ ภูเก็ต ที่ไหนภูเก็ต